สวัสดีครับ ผมจะมาอธิบายวิธีการใช้งานเครื่องบดตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องบด on demand นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับ หลังจากเสียบปลั๊กนะครับให้ดูปุ่มด้านข้างก่อนนะครับ ปุ่มด้านข้างเนี่ยถ้าเรากดไปด้านหลังนะครับ เครื่องจะทำงานทันทีนะครับ อย่างนี้ครับ ถ้าเรา กดมาตรงกลางนะครับ เครื่องจะหยุดนะครับ เป็นสวิตช์ปิดนะครับแต่ถ้าเรากดมาด้านหน้านะครับ ตัวหน้าจอเขาก็จะเปิดนะครับ เท่ากับเราจะเปิดเครื่อง นะครับ ทำงานแบบ on demand นะครับหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับ วิธีการปรับเบอร์บดนะครับ เราจะปรับด้านบนก่อนนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เบอร์บดเขาก็จะขยับออกไปที่ 6 7 8 9 10 ขยับออกไปเรื่อยๆ หมายความว่ายิ่งเบอร์เยอะความละเอียดของผงกาแฟจะยิ่งหยาบขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าต้องการบดกาแฟที่เป็นเอสเปรสโซ่ใช้ความละเอียดมากนะครับ เราจะใช้เบอร์ที่น้อยนะครับ ในตัว ช่องนะครับด้านบนนะครับจะมีเขียนบอกอยู่แล้วนะครับเอสเปรสโซ่จะอยู่ในช่วง 1-4 นะครับ แต่ตรงเนี้ยมันเป็น guideline คร่าวๆนะครับ ส่วนเครื่องชงแต่ละตัวนะครับ มันจะมีเบอร์บดที่ไม่เหมือนกัน บางเครื่องอาจจะมาถึง 5-6 ก็เป็นไปได้นะครับสำคัญคือเมล็ดกาแฟแต่ละตัวก็มี ความละเอียดที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นหาตรงนี้เราจะต้องหาเบอร์บดให้ได้ก่อนนะครับ พอเราหาเบอร์บดให้ได้แล้วนะครับ เราก็จะมาเซตเวลาให้ปริมาณกาแฟออกมาตามที่เราต้องการอีกทีหนึ่ง ก่อนที่จะตั้งเวลานะครับ อย่างที่บอกเลยว่าทำไมถึงต้องให้ได้เบอร์บดที่พอดีก่อน หมายความว่าเราต้อง test shot ให้ได้ก่อน ถ้าสมมุติว่าบดหยาบ แล้วเรามาสกัด เราปรับเวลาให้ได้กาแฟออกมาตามที่เราต้องการแล้ว พอช็อตมันไม่ได้เราต้องมาปรับความละเอียดใหม่ พอปรับความละเอียดใหม่เวลาเดิมเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน หมายความว่าถ้าเราบดละเอียดขึ้น เขาก็จะใช้เวลานานขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญคือให้ได้ช็อตที่พอดีเราค่อยเซตเวลานะครับวิธีการ เซตที่หน้าจอเซตเวลาเซตปริมาณนะครับ ให้ออกมาตามที่เราต้องการนะครับ อันดับแรกก็กดตรงกลางเลยนะครับ ก็คือเซตค้างไว้ นะครับ จนตัวคำว่าเซตเนี่ยขึ้นสีแดง แล้วเราก็จะมาเซตค่านะครับ ว่าเราจะใช้ฝั่งไหนส่วนใหญ่ผมจะใช้ที่ double shot นะครับ ก็กดรูป2ถ้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ หน้าจอเนี่ยจะขึ้นสีแดงตรงคำว่าเซตแล้วก็ double shot นะครับ เสร็จแล้วก็กดตรงกลางอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเซตนะครับ เห็นไหมครับว่าตัว S นะครับ ตัววินาทีเนี่ยกระพริบแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับเวลาได้เลยนะครับสมมุติว่าเครื่องตัวนี้เมล็ดตัวนี้นะครับใช้ บดออกมาใช้เวลาสักประมาณ 9 วินะครับ เราก็จะลดระยะเวลา ลดระยะเวลาจะมีเครื่องหมายลบกับบวกอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าบวกคือเพิ่มเวลา ถ้าลดนะครับก็คือลดเวลานะครับ สมมุติว่าผมลดเหลือสักประมาณ 9 นะครับ ปุ๊บ เสร็จแล้วกด confirm ตรงกลางนะครับ เพื่อยืนยัน แล้วเราก็จะกดฝั่งที่เราเซตอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อใช้งานเห็นไหมครับ เป็น 9 แล้ว อีกฝั่งหนึ่งก็เซตเหมือนกันนะครับ เวลาที่เราจะบดนะครับ ก็กดตรงกลางนะครับ นะครับ เขาก็จะนับจาก 9 นะครับ ถอยหลังมาจนหมดเวลานะครับ อันนี้เป็นวิธีการเซตหน้าจอนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ